ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Senran kagura ครับ <laughs> ไม่รู้ใช่ป่ะนะ ขอเบาเสียงเพลงนิดนึงนะครับ เพลงเราก็จะเอามาจาก NCN นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Senran kagura ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะอันนี้มี2แบบนะครับ มีแบบ MEGA กับแบบ Google Drive ถ้า Google Drive อะถ้าเกิดคนมันโหลดเยอะอะมันจะขึ้นอย่างนี้เว้ย นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะ นี่ คนโหลดเยอะเกินครับ ต้องรอประมาณสัก1 2 2 3 วันอะไม่รู้ว่าเกมนี้มันฮิตหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าเป็นการ์ตูนด้วยมันเคยเป็นการ์ตูนด้วยใช่เปล่าครับ แล้วเคยอยู่ในของ DS ด้วยมั้ง เคยเป็นเกมของ DS ด้วย ก็คือมี2แบบนะ ส่วนถ้าเกิด MEGA ไม่มีปัญหาแน่นอน ถ้าเกิดเป็นของ MEGA เป็นอย่างนี้นะครับ นี่มางี้ ถ้าเกิดเป็นของ MEGA ก็จะโหลดง่ายกว่า เพราะว่ามันนี่ไง มันไม่ต้องมา ขึ้นอย่างเงี้ยรอแบบ2-3 วันอะไรประมาณเนี้ย ของ MEGA โหลดได้เลย แต่ของ MEGA ใครที่เคยใช้อาจจะรู้นะครับว่ามันมีจำกัดด้วยนะ สมมติเราโหลดไปประมาณสัก10 กิกเงี้ย แล้วมันจำกัดให้10 กิกอะเราก็ไม่สามารถโหลดต่อได้ เราก็ต้องมาโหลดที่ Google Drive อีกรอบนึง โอเคนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจป่ะน่ะ เนี่ยใครเคยใช้ MEGA อาจจะรู้ได้นะว่ามันมีจำกัดกี่กิกนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมโหลดจาก MEGA เอาก็กดไป คือ 100% ปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เราครับ มันจะไม่ขึ้นตรงนี้ให้เราก่อนนะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ให้ที่หลังเนี่ย มาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ตอนแรกมันยังอยู่ในนี้อยู่ครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เรา ดูหัวเพลงเนี่ย โอเคครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มานะ 4ตัวนี้มา กดทิ้งไปเลย ออก เราไม่เอาแล้ว เรามีแล้ว จากนั้นเราก็ลากมาเก็บไว้ที่นี่ สร้างโฟลเดอร์ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดสดๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้โหลดวันนี้เลยนี่วันนี้เลยเป็นไง เพิ่งโหลดวันนี้เลย แล้วยังไม่ลงด้วยโหลดมาเสร็จเมื่อกี้ด้วยยังไม่เคยลงเลยครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่เว็บเนี้ยผมแนะนำว่ามันได้กับทุกเกมนะครับ เฉพาะบางเกมนะครับ จริงๆเกมใหม่ๆมันมาเยอะในปีนี้มาเยอะมากครับเดือนนี้ แต่ผมไม่อยากจะสอนนะ ไม่รู้ว่ามันถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าแต่อาจจะสอนกันได้นะ คือยังไงอ่ะคือเกมเดือนเนี้ย ผลิตมาเยอะมากๆเลยครับเกมใหม่ๆปีนี้มาเยอะมากน่าเล่นมากเอฟเฟกต์ก็ดีด้วย ไอเกมนี้มันถามจริงมันฮิตเหรอครับผมไม่รู้นะผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอนิเมะเลย คือรู้ว่ามันเป็นอนิเมะอย่างเดียวอะ เนี่ยอะไรอะ เซนอะไร Senran กูอะไรคากุล่า ก็คือเห็นคนมันโหลดเยอะมากเอาลงมาได้ไม่กี่วันนะเนี่ย 2-3 วันเอง แป๊บเดียวครับดูครับ ความอยากของคนเราครับ แน่นอนผมจะทิ้งไว้ให้2ลิงก์นะครับ MEGA กับ Google Drive โอ้ยนานจัง ก็สำหรับใครที่โหลดไม่ได้ผมแนะนำว่าให้ไปอัพ CPU นะครับมันเป็นที่ CPU นั่นแหละ คือสเปคคอมของคุณที่เข้าเล่นอ่ะไอ้ของคุณอ่ะมันเข้าเล่นเกมไม่ได้เพราะว่า บางคนนะเฉพาะบางคนนะครับเพราะว่าสเปคของคอมคุณไม่ถึงจริง มันไม่เกี่ยวกับไอ้นู่นนี่หรอกมันเกี่ยวกับสเปคคอมของคุณแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะคนนี้เล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนผมมันเพิ่งไปอัพสเปคมาแล้วมาเล่นเกมที่ผมสอนโหลดได้เกือบหมดเลย ผมว่าผมจะไปเพิ่มสเปคคอมแล้วล่ะตอนนี้แม่งแรมน้อยมากครับ การ์ดจอก็เยอะอยู่นะแต่ <laughs> แรมอยู่4เอง อัพแต่การ์ดจออ่ะไม่ได้อัพแรมเลย
เมนูแบบนี้ไหมล่ะ แล้วแบบนี้ล่ะหรือแบบนี้ดี
เสร็จแล้วเราก็แตกไฟล์นะครับคุมให้หมดเลยแล้วก็แตกไฟล์เลย โอเค อุ้ยนานว่ะเดี๋ยวตัดขั้นตอนนี้แล้วกันเดี๋ยวตัดไปนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่นี่เลยนะ SP2P คืออะไรวะ อะไรบ้างเช็คก่อนแป๊บนึงขอเช็คก่อนนะครับ ไม่รู้จัก ต้องเช็คข้างในว่ามีอะไรมั่ง โอ้โอ้เต็มเลยอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าต้องกดอันนี้ โอเคแล้ว แล้วไงต่อ บอกทีซิว่าเอาไม่ได้ค้าง ค้างวะเนี่ย ไม่น่าจะค้างครับ ไม่น่าจะเป็นไรนะ อุ้ยค้าง อ๋อเขาเล่นได้เลยเหรอเนี่ย อ๋อเขาเล่นได้เลยเหรอเขาเล่นได้เลย ใช่ปะวะไม่รู้อะ ผมว่าน่าจะเขาเล่นได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมันแหลกจัง อ๋อครับเขาเล่นได้เลยครับ โอ้โห ดีว่ะ ไม่ต้องโหลดเลย โอเคครับง่ายมากครับเกมนี้โหลดง่ายมาก เลย แค่คุณแตกไฟล์แต่คุณก็เข้าเล่นได้แล้ว เจ๋งว่ะ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปเราก็อย่าลืม <laughs> โอ๊ยดังไป
Senran kagura estival versus 少女たちの選択。
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ว่าเล่นยังไงตั้งค่ายังไงมั่ง ถ้าจะตั้งค่าเข้าไปที่ setting มี setting ไหม ตั้งค่ามีตั้งค่าอะไรบ้างเอ่ย โอ้ยมันปรับระดับต่ำเลยวะเนี่ย ไม่เข้าใจ วันนี้ปรับแบบเต็มจอแล้วผมไม่เข้าใจว่าอยู่ตรงไหนว่าเต็มจอ Japan Chinese เต็มจอไปหาเองแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปละบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยล่ะไปละบ๊ายบายจุกรูไปละ บาย